เปิดภาพสาวแก้มวิชญาณีสวยสดใสในลุคเจ้าหญิง ออร่างามเกินต้านค่ะ หลายคนต้องรู้จักกันทั้งนักร้องนักแสดงพิธีกรอย่างแก้มวิชญาณีเปียกลิ่นค่ะ อยู่ในสังกัด GMM Grammy แน่นอนหากใครที่เป็นแฟนคลับจะทราบดีว่าความสามารถเกินตัว เริ่มจากเจ้าตัวเนี่ยเป็นแชมป์ในรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 4 ผู้หญิงคนแรกด้วยนะคะ เจ้าตัวเป็นหนึ่งคนที่มีผลงานให้ได้ติดตามกันอย่างมากมายด้วยความสามารถที่ล้นหลาย ล่าสุดมีรายงานใน Instagram แล้วค่ะ เธอได้โพสต์ภาพตัวเองแต่งตัวเป็นเจ้าหญิง ได้เขียนแคปชั่นว่า Hello #Thursday ทักค่ะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงานนะคะ ในเวลาต่อมามีบรรดาแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถึงความสวยกันอย่างมากมาย ออร่าจะจับขนาดไหน มาตามกันค่ะ